สวัสดีครับ ผมนายอุกิจหมีทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวถนนครับ
ท่านอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้มอบนโยบายของกระทรวงมหาดไทย 5 นโยบาย โดยนโยบายที่ 5 น้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน เพื่อมุ่งเน้นการส่งเสริมให้ประชาชนมีน้ำสะอาดใช้อย่างเพียงพอ โดยมีแหล่งน้ำดิบที่ใช้ผลิตระบบน้ำประปาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี มีคุณภาพถูกต้องตามหลักเกณฑ์อนามัยสิ่งแวดล้อม และปลอดภัยต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชน ซึ่งส่งผลให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงกำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง และภาคีเครือข่ายในเขตพื้นที่ได้ร่วมแรงร่วมใจรณรงค์ขับเคลื่อน พัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปา โดยกำหนดดำเนินการ Kick off ทั่วประเทศในช่วงระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 มีนาคม 2568 นี้ องค์การบริหารส่วนตำบลหัวถนน จึงได้ร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ระดับจังหวัด ระดับอำเภอ ร่วมใจกันจัดกิจกรรม Kick off โครงการพัฒนาและดูแลแหล่งน้ำดิบเพื่อการผลิตน้ำประปาระดับจังหวัด จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดำเนินการพัฒนา ปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพ ระบบประปาให้สะอาดได้รับการรับรองคุณภาพตามประกาศกรมอนามัย เรื่องเกณฑ์คุณภาพน้ำประปาดื่มได้ กรมอนามัย พ.ศ. 2563 2. เพื่อให้การขับเคลื่อนนโยบายน้ำดื่มสะอาดบริการประชาชน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเกิดผลสัมฤทธิ์ สร้างความเชื่อมั่นอย่างเป็นรูปธรรม และมีเป้าหมายที่ชัดเจน 3. เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการพัฒนา ปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพของระบบประปาสะอาดให้ได้รับการรับรอง